บุกรุกเขาเฉพาะครอบครัวป้าห้าคน
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะมากั้นห้องอยู่โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเสียค่าเช่าบ้านอายทำไมเราไม่ได้ไปไอ้นี่ใคร
ปลูกเพิงปลูกอะไรอยู่รถไฟจะเอาที่
แต่พวกป้านี่ไม่มีทางไปก็อยู่กันแถวนี้แหละ
อีกอย่างหนึ่งเราบุกรุกที่เขาอยู่ถ้าเขามาไล่เราก็ต้องไป
คุณยายเผื่อเขาไล่แล้วคุณยายจะอยู่ที่ไหนฉันไม่มีที่จะอยู่เงินทองก็ไม่มีเราไม่ใช่คนรวยเราคนจน
ก็อึดอัดหาเช้ากินค่ำบางวันก็มีงานก็ได้ตังค์บางวันไม่มีงานจะไปเช่าบ้านอยู่หรือว่าจะอะไรอย่างนี้มันก็ยากอยู่
ขายราคาถูกนะค่ายี่ห้าสามสิบเองค่าไฟพันห้าค่าน้ำสามร้อยต่อเขาอีกที
จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วว่าเออเขาจะให้เอายังไง
เขามาสร้างแล้วเขาก็ล้มละลาย
โอเค นี่ปะ ใช่ใช่ใช่ อึดอัดไหมพี่มันมันดูไม่ใช่สถานที่ที่น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยได้
ใช่ด้วยสภาพแวดล้อมแล้ว
อืม เราจริงๆมันอึดอัดมากเลยนะ แบบว่าเข้าไปข้างในเมื่อกี้เอาจริงเลยหายใจไม่ค่อยออกตรงชั้นที่มันเป็นเหมือนชั้นที่คนอยู่ชั้นสักประมาณชั้นสองที่มันมีข้าวมีของแล้วมีห้องเป็นแบงๆไว้อะ
มันมีคนอยู่อะนะห้องนั้นนะ
อันนี้คืองงอยู่ได้ไงเพราะสภาพแวดล้อมมันไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่แบบมันไม่ได้อึดอัดแค่ภายในตัวตึกนะพี่หนูว่าแบบ จอมปลวกเอยสารที่แบบพังๆเอยคือแวดล้อมมันมันกดให้เรารู้สึกว่าแบบสถานที่ตรงนี้มัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่
ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ต้องถามก่อนว่าตรงเนี้ยที่เขาเลือกอยู่ตรงเนี้ยกันอ่ะเขาไม่มีทางเลือกจริงๆหรือเขาเลือกที่จะไม่ไป
ที่นี่ไม่มีผู้นำเพราะมีไม่ได้เพราะว่าหนึ่งทะเบียนบ้านไม่มีบางคนมาเป็นทะเบียนบ้านชั่วคราวน้ำไฟก็ขอต่อกันเองไม่ได้คือเวลาเวลามีก็พี่ๆน้องๆเราจะช่วยกันช่วยกันเดินตามภาษากันเองอ่ะเดี๋ยวก็ห้าหกคนเนี่ยแหละเขาก็เริ่มมาแล้วนะพวกป้าบางท้ายซอยข้างหน้าซอยก็สุดหน้าซอยนะท้ายซอยมีคนลำบากที่สุดข้างหน้าซอยเป็นคนไม่ค่อยลำบากสุดของสุดซอย
อืม อืม
ประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วนะเพราะตอนนั้นป้ามาอยู่ตรงนี้ห้าขวบใช่ไหมตอนนี้ป้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วหนูลองคิดดูสิญาติพี่น้องพี่อยู่ในแถวนี้กันหมดหกสิบกว่าปีเจ็ดสิบกว่าปีบุกเบิกตั้งเริ่มเลยของป้ามาอยู่นี่เลยนะ
ก็อันนี้มันจะเป็นของตึกร้างหมดจากนี่ไปก็หลายตึกนะด้านหลังที่หนูนั่งกันนะตรงตึกยานางเจ็ดตึกมันมีข้างในลึกนะตรงเนี้ย สุดของสุดซอยเพราะว่าเวลาหนูเข้ามากันหนูจะเห็นข้างหน้าจากบ้านหลังที่มีร่มเขาเรียกสุดซอยอันนี้เขาก็มีผู้ป่วยติดเตียงเขาก็ลำบากเหมือนกันอันนี้อันนี้บ้านยายเล็ก ยายเล็ก
สี่สิบกว่าปีกับห้าสิบแล้วมาจากท่าเขียวไข่กาแล้วแม่แม่มาเคียนใหญ่ล้มทับบ้านพังพังแล้วเขาให้ไปเอาเงินเขาให้นะที่สวนนันทาเอามาก็ปลูกบ้านพอปลูกได้หน่อยไฟไหม้หมดไม่ได้แล้วเกลี้ยงไหม้หมดได้เสื้อมาตัวเนี้ยแล้วก็ได้หลานแก้ผ้าออกมาโอ้หาที่อยู่ตั้งเยอะนะเลยตอนนี้หลานสะใภ้เขาพามานู่นไม่ได้อยู่นี่อยู่ที่ตรงทางรถไฟเสียค่าที่ตั้งสองหมื่นนั้นอยู่ที่ทางรถไฟอ่ะปลูกเพิงปลูกอะไรอยู่รถไฟจะเอาที่แล้วไฟไหม้อีกต้องมาอยู่นี่ของคุณอาจารย์เริงสรรต่อตะวันเขามาสร้างแล้วเขาก็ล้มละลาย
โอ้เยอะอยู่นะตอนนี้แต่ก่อนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มาช่วงนี้ก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยถ้าคนแปลกหน้ามาถามว่าเราให้อยู่ไหมเราก็กลัวความวุ่นวายแบบว่ามาอยู่แล้วมาสร้างปัญหาให้พวกเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวมากินเหล้าเมายาก็เดี๋ยวก็ต้องทะเลาะกันอะไรกันเราก็จะไม่ค่อยให้อยู่นอกจากว่าคนรู้จักกันเขามีญาติพี่น้องอยู่นี่เขาดึงกันมาอยู่เออนั่นนะโอเคจะได้ไม่ต้องเช่าบ้าน
อันนี้ป้าอยู่ตรงตึกไหนครับ
อ่าชั้นล่างใช่ป้านางเคยไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวเดือน
ตรงนี้เลย
ถามว่าเครียดไหมเครียดนะรายได้มันไม่พอกับรายจ่ายเราก็เลยพาลูกมาอยู่ตรงตรงนี้เอาเงินตรงว่าจ่ายค่าเช่าบ้านมาเป็นค่ากินค่าไปโรงเรียนลูกมันก็สบายใจไปอีกอย่างไม่กดดันเรามากค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาทเนี่ยถามว่าอยู่ยาก
ไฟริมทางไฟแล้วก็ไล่มามาทางด่วนแล้วก็ไล่มาก็เห็นตึกมันว่างก็เลยขึ้นมาอยู่บนตึก
เรามองตัวเองว่าเราเป็นผู้บุกรุกปะ
บุกรุกเขาเฉพาะครอบครัวป้าห้าคนเฉพาะห้องตรงนี้ก็ตรงนี้เขาก็จะอยู่ตรงนู้นครัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างนี่ครัวหนึ่งค่าไฟพันห้าค่าน้ำก็ราวๆสามร้อยต่อเขาต่อเขาอีกทีที่เขามีบ้านเลขที่อย่างลูกหลานมาเรียนนี่ก็คือย้ายเข้าทะเบียนบ้านของคนอื่นเขาเอาเอาเด็กย้ายมาก่อนแล้วก็ต้องย้ายเด็กมาอยู่บ้านป้าตุ๋ย
ป้าไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลงเลยยังไงมันก็อยู่อย่างเงี้ยลูกเออไม่มีทางไปก็อยู่แถวนี้แหละ
คือหมายถึงเขาอยู่กันยังไงอะคะพุทธแบบว่าคือเขากั้นเป็นบล็อกแบบของใครของมันอย่างเงี้ยเหรอ
กั้นกันเองต้องทำกันเองต้องหาอะไรตอกอะไรเงี้ย
อืมแล้วอากาศช่วงเนี้ยฤดูร้อนอากาศร้อนตรงเนี้ยร้อนกว่าเดิมมั้ง
ใจคอไม่ดีเลยร้อนโอ้โหลมมันไม่โชยอ่ะมันไม่มีลม
แล้วอยู่กันยังไงอะ
ก็ใช้พัดลมตามปกติ
แล้วอย่างห้องน้ำเข้าที่ไหน
ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอ๋อนี่ห้องน้ำอ๋อนี่คือเราก็เหมือนแบบหาพวกเศษอะไรพวกเนี้ยมาต่อต่อต่อให้มันเป็นบล็อกห้องเราอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วไปหามาจากไหนอะ
นี่จ้ะ ใช่ ค่ะ ใช่ พี่เขาหามาให้แล้วก็มาทำกันเอง
อืม อืม
ถ้าฝนตกนี่ก็นอนไม่ได้หรอกเพราะมันซึมตามอิฐมาไงเนี่ยก็ดูเดี๋ยวดูสภาพเดี๋ยวใช้ผ้าห่มขึงมั่งอะไรขึงมั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าฝนมันสาดมั่งแล้วก็ทีนอนไม่ได้ทีท่วมพื้นเลยนะท่วมท่วมพื้นที่เรานอนเนี่ยถ้าตกหนักๆนะมันแบบน้ำระบายไม่ได้ไงแล้วก็นั่งนั่งเช็คกันทั้งคืนเนี่ยเราก็ไม่มีเงินที่จะทำมันเนาะถ้ามีงบมาทำก็ดีมันไม่มันรั่วนะมันรั่วหมดนะไม่ต้องได้ขายอะของอากาศหมดเนี่ย
ป้านางอยู่กับลุงป้านางออกรถแท็กซี่มาป้านางก็มาล้มตอนที่ว่าโควิดป้านางก็ดันให้ลูกจบเอาลูกจบไว้ก่อนคือรถแท็กซี่นะก็คือแบบว่าส่งเดือนนึงก็หลายตังค์อยู่ป้านางก็เลยปล่อยไปก่อนก็คือตั้งใจหาให้ลูกเรียนก่อนขายหมูปิ้งไก่ย่างขายตอนเช้านู่นนะขายไปขายหน้าปากซอยอ่ะเก้าห้าทับหนึ่งเออก็เข็นไปเข็นมาอยู่แถวเนี้ยลูกก็ยังเรียนอยู่ลำบาก
ช่วงโควิดพอดีอ่ะที่ขายก็เป็นปีปีปีสองปีได้เลยค่ะขายเสื้อผ้ามือสองตลาดนัดมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันป่วยกันอะไรไปนี่ก็ขายราคาถูกนะค่ายี่ห้าสามสิบเองเพราะว่าขายในชุมชนให้คนชุมชนกินบางคนก็เก็บขยะบางคนก็ทำงานแม่บ้านขับวินขับแท็กซี่หลายรูปแบบก็ได้ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยขายให้เขากิน
ยายอยู่มีลูกชายคนเดียวเก็บขยะนะมาแดดเปรี้ยงไปส่งมาเมื่อกี้เนี่ยไปเทขยะไอ้วัชิดกรได้ร้อยเข่งหนึ่งร้อยไปตั้งแต่หกโมงไปลากเอามาไว้หน้าวัดแล้วรถใหญ่เข้ามารับไง แล้วพอเลิกแล้วเก็บขยะมาเรื่อยเลยไม่เคยซื้อ ลูกชายยายเขาก็หาเลี้ยงยายไม่เคยไปไหนนะเดินไม่ไหวเดินเนี่ยเช้ามาก็รดน้ำต้นไม้อะไรแถวเนี้ยแล้วมีคนหนึ่งเขาก็จะซื้อรถเข็นให้ยายยายไม่เอาเอารถเข็นก็ต้องหาคนเข็นอีกอยากได้เงินเอาไว้ซื้อหยูกซื้อยากิน
บางครั้งก็ถามความรู้สึกของลูกนะว่าแม่พามาอยู่ณตรงจุดนี้หนูอายคนไหมลูกลูกสาวบอกไม่อายแม่อายทำไมเราไม่ได้ไปไอ้นี่ใครใครไม่คบเขาก็ไม่คบเขาก็พยายามตั้งใจเรียนให้จบ
มันที่ของตึกร้างเหมือนกันนะที่ร้านอาหารตรงนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเขาก็จะไล่เราเหมือนกันเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำกันยังไงเรารอหมายศาลเขามาเขาจะเอาหมายมาติดมีนาเมษาพฤษภาอะไรเนี่ย
ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ทางด่วนมันเป็นที่ของธนาคารไปแล้วถ้าเขาเขาซื้อเขาก็ต้องซื้อทั้งแถบเพราะมันโดนโดนก็โดนทั้งหมด
อืม ถ้าตรงบริเวณตรงเนี้ยโดนด้วยเหมือนกันยายผาทำไงต่อ
ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายไปอีกย้ายไปอีก
อีกอย่างหนึ่งเราบุกรุกที่เขาอยู่ถ้าเขามาไล่เราก็ต้องไปยอมรับตลอดว่าเราบุกรุกที่เขา
คุณยายเผื่อเขาไล่แล้วคุณยายจะอยู่ที่ไหนยายก็บอกอยู่สะพานลอยอ่ะจริงๆยายพูดกูไม่ตอแหลหัวกอกแล้วมันไม่มีที่อยู่เงินทองก็ไม่มีเราไม่ใช่คนรวยเราคนจนหาเช้ากินค่ำใต้สะพานลอยน่ะไปอาศัยเขาอยู่
ก็จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วว่าเออเขาจะให้เอายังไง เขาจะให้ย้ายออกตอนไหนก็มาแจ้งเพราะเราก็ต้องไปแต่ป้านางก็มีลูกสาวคอยรองรับเพราะว่าเขาทำงานบริษัทเขาก็เงินเดือนเขาก็โอเคอยู่ก็ก็ไปซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่เขาก็เตรียมไว้ให้เขารู้ว่าจะต้องได้ย้ายได้อะไรเงี้ย
เห็นว่าแถวเนี้ยมีคนที่เป็นเหมือนผู้ป่วยติดเตียง
ใช่มีถ้ามีข้าวมาอะไรมาก็แบ่งให้เขาแบ่งปันให้เขาลูกข้าวถุงมาแล้วก็แบ่งให้เขาแล้วมีข้าวสารมาแล้วก็แบ่งให้เขา
อยู่ด้วย นี่ก็คือบ้านเขาอีกหลังนึงนะตรงเนี้ย ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นบ้าน แต่พอเห็นมันเป็นบล็อกแล้วเลยรู้ว่าเป็นบ้านเขา
ก็อึดอัดอยู่นะมองตามความเป็นจริงเนาะคนที่เขาหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยบางวันก็มีงานก็ได้ตังค์บางวันไม่มีงานจะไปเข้าบ้านอยู่หรือว่าจะอะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่ก็ต้องระเหกระหนกันไปละ
ก็นี่ก็มีคนก็จะมาเปิดร้านให้ขายกับข้าวบอกว่า คนไม่มีตังค์ก็กินฟรีอะไรเงี้ยก็รอเขาบอกพระก็ยังเอาตังค์มาให้ป้าเลยเขาคงจะสืบมานะว่าป้าทำจริงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็เอาไปเขาว่าอย่างนี้
บางคนที่เขาแบบว่าไม่ได้เข้ามาสัมผัสหรือว่าอะไรในชีวิตของเราเขาก็จะมองมันก็จะแปลกหน่อยว่าอยู่กันได้ยังไงมีงานมีการทำกันหรือเปล่าป้ามีงานป้าก็ทำของป้าไปใครจะมองยังไงป้าก็ไม่ไอ้นี่เราทำมาหากินด้วยแบบว่าไม่ได้ไปคดไปโกงใครเขาเดินผ่านไปผ่านมาบางคนก็ มองมาในความรู้สึกว่าสงสารก็มีอยู่นี่ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากอะลูกมันอยู่ได้ก็อยู่ที่เรากันของเราว่าระวังตัวว่าเออเราแบบไม่ใช่ว่าอยู่แบบนี้แล้วเราจะทำตัวไม่ดีเรามีอาชีพของเราแบบนี้เราทำมาหากินแบบนี้คน ที่เขาว่าเรามาดูถูกเรามาเขาก็ไม่ได้มาหาให้เรากินเราก็ทำตัวของเรา